สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเลย อันมาอันบ้านปู่แม่คิงคำพี่น้อง
มาเยี่ยมพ่อปู่พาเจ้านาย
ขนมสุดยอดเลยดีมาก
<coughs> มาเยี่ยมอันพ่อใหญ่คิงคำก็แม่นพี่น้องเลย เลยพาอันเฒ่าแก่แม่คิงคำมาเฮาก็มานำเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง บ่ได้ว่าปู่แม่คิงคำ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเยี่ยมแบบปู่คิงคำค่ะ FC ค่ะ
มาบ่เฮือนเพิ่นน่ะโอ้งามเนาะ คราวเดียวสิแล้วเนาะ
ที่ออกจากงานคนที่มาดูแลนี่ใช่ไหมใส่แว่นนี่ใช่ไหม หลังตัวนี้ไม่เห็น
เอามาแต่มื้อใด
แม่มา แม่เสียเหรอเด้บ่แม่นบ่แม่นบ่ เออเราบอกให้ฟังหมด แม่เสียแล้ว
เดี๋ยวมานั่ง
เป็นจังไดพ่อ เป็นเจ็บในท้องบ่ค่ะ
นั่งนั่นล่ะสำบาย
นั่งนั่นล่ะ นั่งนั่งแบบนั้น
เอาแล้วแต่พอสำบายก็นั่งเองนั่งแต่สำบายก็นั่งเอาแต่สบาย
มันต้องพิงอย่างนั้น
กินข้าวได้สามสี่คำค่ะ
คุณเนี่ยนะ
นั่น
กูเลยว่าอย่ามึงกันนั่งเลย
เป็นหยัง อยู่ก็เป็นสิได้นอน
ก็นั่นน่ะนะโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาเสียดีกันบ่สะอาด
พี่น้องปู่เพิ่นนอนอยู่ในอันเปนะ เราก็จ่อยเติบเนาะ <coughs> เนาะ
มันโกกลม กลางคืนเข้านอนข้างในบ่กลางคืนย่ามมือเว้นออกว่าพี่ จ้ะ
มันได้ยังไงมา ได้มาคู่อ่ะ ปลาหมึกมาให้เขาจะตั้งเขาจะมาเจาะออกมา
มียามีหยังกินบ่ล่ะพ่อ ยากินมีอยู่บ่ เขาบ่กินยาหลวง
แห้งยาหลวงถึงบ่ให้กินแต่ให้กินยากินยา
หมอเขาว่าจังไหนคะเป็นโรค ตับแข็ง ปวดไหมคะเจ็บปวดไหมคะ
ปวดสามเทื่อ แล้วมันบอกครับ
ตรวจแล้วสามเทื่อแล้ว
ตับแข็ง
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 โรคโรคตับ
ปวดเรื่อยๆ
ตับแข็งเหรอ
ปวดปวด อืม รอยหมด กลางคืนก็ได้นอนแน่บ่นอนแน่จังซี่บ่พอ
คืนบ่ได้นอนคืนนี้ได้นอน
อืมอืม
บางทีก็ไม่ได้นอนเลยปวดใช่ไหม แล้วทำไงเวลาปวดเอายา
กินยา ดีพอแล้ว เจ็บมือน้ำอีนั่นโทรหาลานชาแล้วติดสาย12โมง
อืม
ติดสายโอ้ยว่าบ่ค่อยเด้ว่ะ
อืม
ลานเช้าทางหลังเนาะ
อืม
ติดสายอยู่เด็กแล้วก็ยังติดสายแบบโอ้ยยาแล้ว เจ็บเลย ก็ได้นอนคืนนี้ใกล้เลยบ่ได้นอนเลยเราเจ็บ
ห้าคืนบ่ได้นอน
อืม บัดนี้กินข้าวเหนียวคือข้าวเจ้าบัดนี้พ่อ
บ่ได้นอนหาคืนนะพี่น้อง
อ๋อกินข้าวเจ้าข้าวต้มง่ายๆย่อยง่ายๆเนาะ
ข้าวนิ่ม
กินปลากินหยังแน่มันย่อยง่าย
กินปลาอย่างเดียว
จ้าพวกเนื้อพวกหยังบ่ได้เลย
มาเจ็บคอเนาะ สลบ อ้ายเดียว
ๆแกต้องนั่ง
แบบเดียวกันเลย สามหกเดือนเลย
พี่เคย
ข้าบ่ ไม่หยัง ยาแฝก
เพิ่นก็จอยลงไลเตอร์พี่น้องมาตอนนั้นเพิ่นบ่ได้จอยสมุ
เอา เอาเปิดกล้องบ่
แม่นจ้ะแม่
กระแป้งบ่ได้บ่ กระแป้งบ่มีบ่ มันไปหาบ่
นี่ก็ โอ้ยจะว่ามันเบิดแล้วยัก
เอามาเลยแกมีบ่ ไปหามาดู
สิไปเวียกว่าสิไปเวียก
ไปธุระแล้วแหละ
เอาว่างหันคือเห็นหันแม่กินข้าวยางบนแย่งแค่บนแดงไปถามสื่อเพิ่น สิอยู่เฮียงนั่งทำ
แม่นั่งดี
โอ้
แม่นั่งดีที่เคยไปซอย
อ๋อ
ไปเจอกับเรา
เออเออเพิ่น
ก็เลยสั่งแล้ว
เกแล้วว่าอยู่สื่อฟ้าไปให้น่ะแล้วว่า
แม่ซื้อฟ้าบ้านไปซอย
ไอ้ลงไปเห็นนั่งขำบ่หันว่าหันบ่อยู่ติโอ้บ่อยู่
ทำบ่อยู่อ่ะ
อืม เดี๋ยว โจที่ว่าแวะนั่นนะ
อันเห็นแต่ลูกเพิ่นบอกคือเห็นแต่นาซาป้อนหัวน่ะ แล้วแต่ยังสิ
ยกมือไหว้
เออแล้วแต่ยังสิเอาซื้อทุนมาให้เพิ่นที่เก็บเมื่อคืนน่ะ
เอามาให้เลย
เอามาแล้ว
ให้เป็นบางนี่น้อยมันไอ้ที่เขาเหลือเลือกนะ
โอ้
ถ้ามันมีที่มันน้อยๆมันใส่บ่ได้ก็เอาให้มันนำก็ได้
เดี๋ยวหนูเอามาให้จ้ะพี่ เดี๋ยวสิเลือกเอาเพิ่ม มันเป็นตาแพงใด มันรู้จัก
โอ้ แต่ว่าตากับหลานอยู่เฮือน แม่ไปหาบักหอย
มาให้ยกมือจะก่อน
พี่
ตอนนี้น้อยมันก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
นั่งไปหากิน เห็นเฮือนแล้วก็ไปเลียตูนเนาะ อันนั้นเนี่ย
ให้ได้อยู่วะ
นั่งทำไหม
มันจังได๋ล่ะเนาะ จังว่าแหละ มันก็เลือกเกิดบ่ได้
ผู้มีผู้บ่มีคือบ้านเฮา
แบ่งปันให้
แม่นๆๆ ความแห้งเฮาคือบ้านเฮานั่นล่ะ ผู้มีผู้มีคือกัน
โอ้ แต่เมือบ้านจบ คนเฮาก็เบิ่งว่าคนใดมีบ่มี
ขี่เฮือบ่ ขี่เฮือล่องบ่
จักหน่อยบ่เฮิงดอก บ่ มื้ออื่นถ้าสิลงมา
สั่งหยังอีก สั่งกะแป้ง
โทรมา
สิลงมาก็บอกว่าแต่งสานุมาน ให้บอกกูทำไมว่าสิไปแล้ว
แค่เพิ่นเอาเงินให้อีกแล้ว
เก๋อยู่ไส ข้อยก็สิลืมไปเยอะนะ มื้อเช้ารอบนี้ เดี๋ยวสิให้
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยเด้อ ยายพกอาหาร ยายทานอาหารเด้อ ไปทางใดก็เด้อ
เดี๋ยวมีความสุขเด้อ
ความเจริญ โดย โดย
ไอ้บอกปูทำไม
กินข้าวบอกปู เอาไว้เด้อปู สิมาใหม่
มาใหม่
พ่อเอาไว้ซื้อนมซื้อเนาะ
เด้อ เที่ยวมาเรื่อยๆ เด้อ อย่าให้พกอาหาร อย่าให้ทานอาหารเด้อลูกเด้อ
สาธุ อีพ่อคือกันให้พวกเจ้าเด้อ
ถึงคำจับขึ้นรถ
กินข้ามบ่เมื่อดอก อยู่นำปู่ กินข้าม
บ่อยากอยู่ไกล
เด้ ปลาหมึกเนี่ยน่ะ จะมาซื้อ
ก่อยอีกแล้วบ่
ปลากันทอด
ใส่กระเป๋าไว้บ่
เครื่องเล็กน้อย
เป็นนมเป็นหยังกินได้บ่ กินบ่ได้เลย กินแต่ข้าวกับปลา
กินลงไป
แกงเนาะ โอ้ย แม่ลูกกูเหยียบหมาตื่น
อันนั้นก็ของเฮียง ตาใส
ไปหยังหรอก ลูกหลานมาได้กำลังใจลูกสาวลูกชายมาล่ะ
เอาเข้าให้
เช้าแล้ว แต่ว่าลงหยังลงหยังได้อยู่แม่นบ่ จูงย่างสิ
ถามมาก่อน
ย่างลงไปโหจูง
เออ บ่ยากดอก
ใส่กระเป๋าให้
เอาข้าวให้พ่อ เรากินอยู่ดอก
โอ้ สิมีเงินหลายอยู่เจ้าค่ะนะ มีกระเป๋าอยู่ว่าซั่น ใส่ใส่
กระเป๋าจะอยู่ใส่กระเป๋า
เอาให้แน่กระเป๋า
เอามาฝากไว้นี่
เอามาฝากไว้นี่
ตอนถอนไม่มีบัญชี ไม่มี
ฝากไว้แล้วบ่ได้ถอนบ่
บ่ได้ถอนนะ
ว่าย อันกินก็หันแน่นั่นติ
มีบัญชีเบิกบ่ได้เลยนี่
บ่มีหมายเลขบัญชีว่าติ เข้าแล้วเบิกบ่ได้ติ
ฮับแน่โทรศัพท์นะ เราโทรหา
น้ำบ่ใหญ่เจ็บก็โทรหาบ่ หวานร้านก็มาแต่อันนี้เนาะ
ไปได้ไหม ไปเลยได้
ใส่ไว้มันสิเหี่ยละพอ ให้ลูกสาวเมี้ยนไว้ก็ได้ ย่านลืม
พามาจะซื้อละ
บ่ลงวัดบ่
ลงแล้วมาสิก่อนลง
นี่บ่วัดนี่นี่บ่
โดย
ไป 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 มีโอกาสสิมาเที่ยวใหม่ดอกพอ มาก็มาถึงแล้วบัดนี้ จ้า
พาได้เลย ลงอยู่บ่ พี่แม่ได้เราอยากลง
เดินลงมา
เก็บไปวัดบ่นี่ ไปเฮา ย่างเอาบ่ได้บ่ บ่ไกลบ่แม่น
โลกนี่เนาะ อ่ะ ใครนะ ว่าพ่อใหญ่นะว่าพี่น้อง เออ น้ำตัวเป็นแพ็คนะ ว่าพ่อใหญ่นะว่า พ่อใหญ่หั้นแหล้วว่าฮู้โรคอยู่ฮะ
ฮู้เรื่องอยู่ เราบ่ทัน
หมายความว่าเราฮู้โรคเราเป็นอยู่
เราฮู้แล้ว หมอเราบ่ เขาบ่ปิด ลูกหลานบ่ปิดเรา เก๋เราคอยเราไห้ว่าหั่น ขอยไปบ่ไปไกลเราก็สิไห้นำ
เราฮู้โรคฮู้พยาธิ เราเป็นอยู่
เราเป็นฮู้แล้ว
มาได้อยู่ที่นะ
ได้ ได้บ่ล่ะ เบิ่งนะ บ่ได้ให้ไปเอิ้นมันอีกแล้ว
ตับแข็งพี่น้องเอ้ย
ตับแข็ง อุ้ย
ถ้าเฮาเอิ้นก็สิประมาณว่าโรคตับนี่ล่ะพี่น้อง
มันก็ป่งตัวมัน
แม่น
ถ้าผัดบ่ได้ใส่ศีลอีก
ก็บ่เป็นหยัง บ่นี่ก็ได้ บ่ขึ้นไปไหว้ก็ได้
บ่แม่ขี้กันบ่ได้ใส่
เออ แม่นแล้วนะ ไป
แต่พวกนั้นนะ ก็พวกอันนั้นเรียนก็ใส่ศีล
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าพื้นความเจ็บความโซ่
มาเยี่ยมก็ให้กำลังใจ
มาเห็นกันก็พอได้แต่ให้กำลังใจกันกับ เจซ้ายก็มาใหายโมดบ่ได้นะคะ มันค่อยหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เราคือหอนหอดแม่เราคือว่า
แม่น
คือเห็นเจ้าของ
บ่ว่าไผบ่ตีไผพี่น้องเอ้ยบ่ถือกับไผก็บ่ฮู้อีก สิลงพาเพิ่นลงไปวัดใหญ่เลยพี่น้อง
ใกล้วัด แต่ว่าบ้านเพิ่นอากาศมันนิ่ง มันหนาว มันเย็นเนาะ
เฮาก็เกือบอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย บ่ ลืม ลืม
ไม่หยัง
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ลงวัดกัน พ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละ